สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับ พี่น้อง พี่น้องครับวันนี้สิมาเฮ็ดอาหารไก่เนาะครับ ที่ อันนี้ก็สิเป็นลำลำอ่อนนะผมผสมกับปลายข้าว ลำอ่อนผสมกับลำหยาบอะเนาะเสร็จแล้วอ่าผมก็สิผสมกับเปลือก เปลือกอ่า เปลือกกระดองปลาหมึกไหมพี่น้อง เนี่ย กระดองปลาหมึกพอดีผมสับแล้วผมลืมลืมถ่ายคลิปให้ดูเนาะเนี่ย ก็จะเป็นนี้เป็นเศษปลาหมึก เศษกระดองปลาหมึกจริงๆอะนะ ที่มันอยู่ข้างหลังที่เวลาเราจะไปกินเขาจะเอาออกอะครับ เนี่ยผมก็จะสมคือผมจะทำ คือมันจะจิกกินได้นะครับ เนี่ย มันจะนิ่มๆมันจะเป็นพวกแคลเซียมนะเพราะว่า อ่าจะลด จะลดการที่ไก่มันกินไข่ตัวเองนะครับ ผมเชื่อว่า เชื่อว่า หลายๆคนคงจะเจอปัญหานี้นะครับ ผมผมก็เลย อ่าลองทำคลิปคราวที่แล้วนะครับพอคราวที่แล้วผมทำไปแล้วมันก็ ช่วยช่วยได้ไก่ก็ไม่กินไข่ตัวเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปให้เขากินแล้วผมจะไปดูไข่เขาว่า ไก่เขาจะกินไข่ตัวเองไหมและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะ ไปเอาทรายนะครับ คือมันเป็นอาหารบ้างเนาะเอาทรายทรายมันก็จะมีเม็ดหินเม็ด ขวดอะไรตรงนั้นนะนะครับ ที่เป็นเล็กๆที่มันจะ มาช่วยย่อย ในกระเพาะเขาอะครับ เพราะว่า ไก่ที่เราเลี้ยงอะ เขาจะไม่ได้หากิน หากินอาหารตามธรรมชาติอะนะครับ เขาจะโดนถูกขังอะเนาะเพราะฉะนั้น สารอาหารเขาก็จะไม่ครบ และอย่างหนึ่งคือ ช่วงนี้หัวอาหารมันแพงอะนะครับ ผมก็จะให้เขากินแบบนี้ แต่ว่า แน่นอนละจำนวนไข่เขาก็ลดลง นะครับ จำนวนไข่เขาก็ลดลง แต่ว่า จะทำไงได้เนาะถ้าเราให้กินแต่หัวอาหารแล้วก็ <coughs> ต้นทุนมันก็แพง แล้วเวลาขายไข่ลูกค้าก็บ่นอีก แต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็เสียอย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่ได้กินหัวอาหารเนี่ย ไข่เขาจะเล็กลงกว่าเดิม ปกติไก่เล็กฮอนน่ะขนขาวสายพันธุ์ไข่นี่เนาะ ไข่เขาจะใบใหญ่มาก เท่ากับไข่เป็ดนะเนาะ แล้วไข่เขาจะเป็นสีขาวนะครับ ทีนี้พอมันลดลงก็จะ แต่มันก็ขายได้นะ มันก็ขายได้ แต่ว่าเพียงแค่ว่าไข่มันลดลง แล้วคุณค่าทางอาหารมันก็โอเค เนี่ยพอผสมออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ผมจะไม่ทำแฉะนะครับ ผมจะทำแบบนี้ ไก่มันก็ ค่อนข้างที่จะกินดีนะ คือ เหมือนกับแรกๆเขาต้องปรับตัวเขานิดนึงเพราะว่าเขาไม่เคยกินกินลำเนาะ เขาก็จะอยู่ประมาณวันหรือสองวันนี่แหละพอหลังจากที่เขากินได้เขาก็ กินเลยนะครับผมแล้วตอนนี้กินดีด้วย แล้ว จริงๆแล้วผมจะผสมกับอ่าพวก ใบตำลึงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับหยวกกล้วยต้นกล้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เอามาสับสับสับแต่พอดีผมไม่มีเวลาถ้าวันไหนผมมีเวลาผมก็จะทำสับให้เขากิน ก็จะประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเขาจะกินดีไหมก็กินครับ กินดี นะครับ กินดีครับเนี่ย กินเรื่อยๆเห็นไหมครับ เพราะว่าเขาจะมีกระดองปลาหมึกเข้าไปด้วยแล้วก็ แล้วก็ไข่เขานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไข่เขาวันนี้ไข่กี่ฟองไม่รู้ อ่าวันนี้ไข่สี่ฟองเห็นป่ะปกติเขาสิกินไข่เจ้าของนี่ครับพี่น้อง ปกติถ้าเกิดมาเก็บไม่ทำเนี่ยเขาจะกินละ เขาจะกินไข่แต่ว่าวันนี้ไม่กินไข่ นะครับเมื่อเช้ามาดูเห็นสองฟองนะครับพอตอนบ่ายมาดูก็เป็นสี่ฟอง ก็จะประมาณนี้แหละครับ มันก็ จะทำให้เปลือกไข่เขาเขาหนาขึ้นด้วยนะ ปกติเขาจะบางๆบางๆใสๆนะปกติเปลือกไข่เขาแล้วก็จะมองเห็นนะครับ จะมองเห็นด้วย นะครับแต่ตอนนี้เขาจะหนา จะสังเกตดูว่าใบใบไข่เขาจะหนา เนี่ยครับ จะหนากว่าเดิมโทษทีมือจะเลอะนิดนึงนะครับมือจะเลอะปลายข้าวที่ให้เขากินนิดนึงเนี่ยครับเปลือกไข่เขาจะหนา แต่ถ้าให้เขากินหัวอาหารนะเขาจะใบใหญ่กว่านี้ ผมเชื่อว่าใครที่เลี้ยงนะ ใครที่เลี้ยงก็คงจะรู้ นะครับ แต่นี่ให้เขากินอาหารธรรมดาเฉยๆแล้วเขาก็จะลดการ การจิกขนกันนะครับปกติเขาจะจิกขนกันเนี่ยอย่างที่ผ่านมาเห็นไหมครับขนเขาจะไม่มี เขาจะจิกขนกัน นะครับแล้วเพราะว่ามันเพราะอะไรเพราะว่าเขาขาดแคลเซียมไงครับแต่พอให้พอเขาได้กินแคลเซียมเข้าไปบ้างตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมั้งที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับถ้าถ้าเพื่อนๆดูก็ย้อนไปดูได้ผมเริ่มให้เขากิน แรกๆนะครับแล้วตอนนี้ก็โอเคแล้ว ก็รู้สึกจะไม่จิกกันแล้ว นะครับแต่ก็อาจจะมีบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็ตัวผู้ของเรากำลังไก่หนุ่มกำลังจะเป็นหนุ่มนะครับ ก็มีตัวผู้อยู่สองตัว นะครับกับตัวกับตัวเมียอีกประมาณ เจ็ดแปด ตัวซึ่งมันไม่พออยู่แล้วแหละ ทีนี้ไข่ ไข่ที่ออกมานะครับผมเอาให้ไก่บ้านกกนะตอนนี้ก็เนี่ยรังกำลังกกอยู่นะครับเป็นไก่บ้านผมเอาไข่ไก่บ้านไปกิน นะครับ ไก่บ้านหรือไก่ชนนี่แหละครับผมเพราะผมเลี้ยงไก่ชนเนาะแต่ทีนี้ไก่ชนถ้าตัวไหนมัน เขาเขาไม่สมบูรณ์หมายถึงว่าเขาเขาไม่ได้สัดส่วนนะเนาะคือพ่อค้าเขาไม่มาเอาไปอย่างเงี้ยผมก็จะจะเอาไว้ให้เขาไข่แต่ผมต้องเลือกตัวที่เขาเลี้ยงลูกดีๆนะ เลี้ยงลูกดีผมก็จะเอาไว้นะครับ ผมก็จะเอาไว้ ให้เขากกไข่แล้วเขาเลี้ยงลูก ไก่เล็กฮอนพอโตมาผมก็จะเก็บเข้ามาไว้รวมๆกันนะครับ นี่ก็เป็นเจ้าผู้ ครับก็ผมก็คิดว่า มันมีประโยชน์นะครับผมก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เลี้ยงไก่ ดูแล้วหลายๆคนก็อาจจะทำแล้วแหละ แต่บางทีหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้อะไรประมาณนี้นะครับก็แบ่งปันกันไปนะครับผม ที่ผมทำแล้วมันได้ผลก็โอเคผมก็เอามา แบ่งๆกันไปนะครับ นะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สำหรับเรื่องไก่ขนขาวหรือไก่เล็กฮอนขนขาวนะครับเป็นไก่พันธุ์ไข่ชนิดที่เป็นน้ำเข่านะครับพี่น้องแต่ปัจจุบันเนี่ยมาอยู่เมืองไทยนี่โดนแล้วล่ะ นะครับ ก็ไข่ดีครับไข่ดีไข่ดีกว่าไข่ไก่พันธุ์นะครับผมฝากด้วยฝากด้วยอย่าลืมนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ